เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนมิถุนายน 2565 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนมิถุนายน 2565 กรมบัญชีกลางพร้อมโอนให้ผู้ถือบัตรจำนวน 13.45 ล้านใบนะคะโดยในเดือนพฤษภาคมนี้สิ้นสุดทำรายการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรแล้วนะคะมาดูรายละเอียดประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะเริ่มที่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 เติมเงินซื้อสินค้ากลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทจะได้รับ 300 บาทต่อเดือนกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทจะได้รับ 200 บาทต่อเดือนนะคะค่าก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาทระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2565 ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือนรายการในวันที่ 1 ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ไปต่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 เบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือนเบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือนนะคะ ไปต่อ 18 มิถุนายน 2565 เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะคะจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองและรายการของวันที่ 18 สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะไปต่อที่รายการสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะนั่นก็คือวันที่ 22 มิถุนายนสำหรับผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้จำนวน 800 บาทเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายน 65 รวมเป็น 1,000 บาท และรายการนี้สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้นะคะเช็คกันหรือยังนะคะว่าได้รับสิทธิ์กันคนละกี่สิทธิ์และได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่นะคะ